สวัสดีแฟนบอลทุกคนในเช้าวันที่ สิบแปด กันยายนครับ คลิปนี้เราจะไปดูผลการแข่งขันฟุตบอลในรายการที่น่าสนใจเกมเมื่อคืนกันว่าคู่ไหนเป็นยังไงและเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง มันเริ่มกันที่การแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมที่หนึ่งครับ ที่ทาง เอซีมิลานเปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม จากการทำประตูของทางอิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์จิลฟานไดและก็โดมินิกโซบอสไล เรอัลมาดริดเปิดบ้านชนะทางสตุตการ์ดไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง จากการทำประตูของคริยานเอ็มบัปเป้ อันโตนิโอลูดิเกอร์ และก็เอนดริกครับ บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านถล่มทางเดนาโมซาเกร็บไป เก้า ประตูต่อ สอง จากการทำไป สี่ ประตูของแฮร์รี่เคน สอง ประตูของไมเคิลโอลิเซ่ ราฟาเอลเกเรโร เลรอยซาเน่ และก็เลออนโคเลสกา จูเวนตุสเปิดบ้านถล่มทาง พี เอส วี ไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง จากการทำประตูของทางเคนันยิลดิส เวสตันแมคเคนนี และก็นิโคลัสกอนซาเลส ยังบอยเปิดบ้านแพ้ทางแอสตันวิลล่าไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม และสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านชนะทางลิวไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ทำให้ตารางคะแนนณตอนนี้อันดับที่หนึ่งครับเป็นบาเยิร์นมี สาม คะแนน อันดับที่สองแอสตันวิลล่ามี สาม คะแนน อันดับที่สามลิเวอร์พูลมี สาม คะแนน อันดับที่สี่จูเวนตุสมี สาม คะแนน อันดับที่ห้าเรอัลมาดริดมี สาม คะแนน และอันดับที่หกสปอร์ติ้งลิสบอนมี สาม คะแนน มาต่อกันที่การแข่งขันคาราบาวคัพรอบสาม ที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มทางบาร์ลี่ไป เจ็ด ประตูต่อ ศูนย์ จากการทำสองประตูของมาคัส รัชฟอร์ด อเลฮันโดกานาโช คริสเตียนอิลิกเซน และก็จุดโทษของอันโตนี แบล็กพูลเปิดบ้านแพ้ต่อทางเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านชนะทางเลตันโอเรียนไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ควีนพาร์คเรนเจอร์เปิดบ้านแพ้ต่อทางคริสตัลพาเลซไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง เปรสตันเปิดบ้านเสมอกับฟูแล่มไป หนึ่งต่อ หนึ่ง จบด้วยการยิงจุดโทษไปที่ สิบหก ประตูต่อ สิบห้า เอเวอร์ตันเปิดบ้านเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งต่อ หนึ่ง จบด้วยการแพ้จุดโทษไป ห้า ประตูต่อ หก สโต๊กซิตี้เปิดบ้านเสมอกับทางฟลีตวูดทาวน์ไป หนึ่งต่อ หนึ่ง และชนะจุดโทษ สอง ประตูต่อ หนึ่ง มาต่อกันที่การแข่งขันลาลิก้าสเปนเกมที่ เจ็ด ที่มายอร์กาเปิดบ้านชนะทางเรอัลโซเซดาดไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ส่งผลให้มายอร์กานั้นขึ้นไปอยู่อันดับที่ หก มี แปด คะแนน ขณะที่ทางเรอัลโซเซดาดตกมาอยู่ที่อันดับที่ สิบหก มี สี่ คะแนน มาต่อกันที่เอเดลิวิซีลีกฮอลแลนด์เกมที่ สาม ที่ทาง เอฟ ซี ทเวนเต้เปิดบ้านชนะทางฮีโรวีนไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ส่งผลให้ทเวนเต้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ หก มี แปด คะแนน และฮีโรวีนนั้นตกไปอยู่ที่อันดับที่ สิบสี่ มีเพียงแค่ สี่ คะแนนครับ มาต่อกันที่การแข่งขันฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ โดยที่ทางคอสตาริกาเสมอกับเนเธอร์แลนด์ไป สอง ประตูต่อ สอง ทีมชาติไทยถล่มทางคิวบาไป สิบ ประตูต่อ ห้า บราซิลถล่มทางโครเอเชียไป แปด ประตูต่อ หนึ่ง อุซเบกิสถานแพ้ให้กับทางปารากวัยไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ โดยที่ตารางคะแนนในกลุ่ม เอ นั้น อันดับที่หนึ่งเป็นของปารากวัยมี หก คะแนน อันดับที่สองเนเธอร์แลนด์มี สอง คะแนน อันดับที่สามอุซเบกิสถานมี หนึ่ง คะแนน และอันดับที่สี่คอสตาริกามี หนึ่ง คะแนน ส่วนในกลุ่ม บี นั้น อันดับที่หนึ่งเป็นของบราซิลมี หก คะแนน อันดับที่สองประเทศไทยมี หก คะแนน อันดับที่สามโครเอเชียมี ศูนย์ คะแนน และอันดับที่สี่คิวบามี ศูนย์ คะแนน มาต่อที่การแข่งขันตุรกีซุปเปอร์ลีกเกมที่สามที่กาลาตาสลายนั้นเปิดบ้านชนะทางกาเซียนเตปไปสามประตูต่อหนึ่งส่งผลให้กาลาตาสลายนั้นขึ้นมารั้งเป็นอันดับที่หนึ่งมีสิบห้าคะแนนอันดับที่สองเป็นเฟเนบาเช่มีสิบสามคะแนนอันดับที่สามอิสตันบูลมีสิบคะแนนและอันดับที่สี่เบซิกตัสมีสิบคะแนนเท่ากันครับ ไปต่อกันที่ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอทางวิสเซลโกเบไปศูนย์ต่อศูนย์ อัลเรยานเปิดบ้านแพ้ต่อทางอัลฮิลาลไปหนึ่งประตูต่อสามส่งผลให้ตารางคะแนนณตอนนี้ทางฝั่งตะวันออกอันดับที่หนึ่งเป็นกวางโจว เอฟ ซี มีสามคะแนนอันดับที่สองเซี่ยงไฮ้เซินหัวมีสามคะแนนอันดับที่สามซานตงไทซานมีสามคะแนนอันดับที่สี่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีหนึ่งคะแนนและอันดับที่ห้าวิสเซลโกเบมีหนึ่งคะแนนส่วนทางฝั่งของตะวันตกอันดับที่หนึ่งเอสเกา เอฟ ซี มีสามคะแนนอันดับที่สองอัลฮิลาลมีสามคะแนนอันดับที่สามอัลอาลีมีสามคะแนนและอันดับที่สี่อัลวาเซลมีสามคะแนน และนี่คือผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจทั้งหมดในค่ำคืนที่ผ่านมาจะมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอให้วันนี้เป็นเช้าที่สดใสสำหรับทุกคนโชคดีกันทั่วหน้าขอบคุณครับ